แฟนไปเบิ่ง
มาดูวิธีไล่แมลงนะคะ
ฝามันบ่มีแมงว่าหั่น กินไปกินมาแมงบ่มีนะ
ร้านจิ้มจุ่ม วิธีไล่แมลง ใช้ใบตอง แล้วก็ใช้น้ำมันพืช หรือว่าน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ ทาที่ใบตองแล้วก็ เอามาแขวนตรงหลอดไฟนะคะ แมลงเต็มเลยค่ะ เป็นวิธีที่ไล่แมลงที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ไม่มีแมลงมารบกวนเวลาเราเปิดร้านนะคะ เปิดร้าน เป็นร้านพวกจิ้มจุ่มเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ แมลงเกาะเต็มเลยค่ะ ค่ะ แมลงเกาะเต็มเลย ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะคะ แมลงก็จะรบกวนลูกค้าของเรานะคะ ค่ะ ไม่มีแมลงรบกวนแล้วนะคะ แมลงก็จะไม่ลงพวกอาหารของเรานะคะ ไม่มีแมลงมารบกวนอาหารของเรานะคะ ใครมีร้านจิ้มจุ่มก็เอาวิธีนี้ไปใช้เลยนะคะ เพื่อนๆ ดีไหมคะ แมลงเกาะเต็มเลย เป็นวิธีการไล่แมลงที่ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ